สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้เสาร์วันที่ 20 23 24 ครับ บ่แน่ใจ วันอังคารครับ วันอังคารมิถุนายนครับ ฝนตกได้หลายมื้อแล้วครับ ฝนตกได้หลายมื้อแล้ว มื้อคืนก็ตกครับ แต่ว่าตกบ่แฮงครับ แล้วตอนนี้ตอนเช้าครับ ประมาณ 8 โมงครับ ตื่นมาได้กลิ่นเห็ดครับ ได้กลิ่นเห็ดบริเวณบ้านสวนนี่ครับ นี่ครับ บ้านสวนผม บ่เป็นป่าเป็นโคกนะครับ เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านที่ผมปลูกไว้ สร้างไว้ แล้วก็อนุรักษ์ป่าครับ เป็นต้นไม้ครับ ไม้ก็สิมีไม้แดง ไม้จิก ไม้ฮังครับ ไม้พะยูงครับ ไม้มะค่าครับ มะค่าครับ แล้วก็เป็นป่าผักหวานนะครับ เป็นสวนผักหวานนำ สิให้เบิ่งบรรยากาศครับ ได้กลิ่นเห็ดครับ ผมได้กลิ่นเห็ดก็เลยสิมาย่างหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่าทุกๆปีเด้ครับ เห็ดมันสิเกิดครับ เห็ดมันสิเกิดบริเวณบ้านผมเนี่ยครับ บริเวณบ้านสวนผมเนี่ยครับ มันเกิดเห็ดครับ ก็เลยสิให้มาย่างให้พี่น้องเบิ่งครับ มาหาเห็ดนำกันครับ ว่าเห็ดมันสิออกบ่ มันเคยเกิดครับ มันเคยเกิด อากาศดีครับ แล้วก็สวนผมนี่ก็พยายามสิบ่มีสารเคมีครับ สิบ่ทำลาย สิบ่เผาหยังเลยครับ ก็คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติครับ แล้วก็สิบ่ให้ไก่หยังมาเขี่ยเข้ามา เข้ามาเขี่ย เข้ามาขุดคุ้ยครับ เพราะว่ามันสิทำลายพวกสปอร์ พวกเชื้อของเห็ดที่มันอยู่ใต้ดินครับ ก็สิพยายามรักษาธรรมชาติให้มันอยู่แบบดั้งเดิมที่สุดเลยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ มีจอมปลวกนำครับ จอมปลวกก็แสดงว่ามีพวกปลวก พวกหยังมากินพวกใบไม้แห้งครับ ก็เป็นวงจรชีวิตของป่าครับ ก็คือเป็นพวกสามารถย่อยสลายได้ครับ ให้เบิ่งต้นไม้ป่าครับ ไปให้เบิ่งไม้ป่าก่อน นี่ครับ งามครับ บ่ฮู้ว่าต้นหยังครับ แต่ว่าดอกมันสวยครับ นี่ครับ ดอกมันสวย แถวนี้มันเคยเกิดครับ มันเกิดซุปีเลยครับ เกิดซุปี เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดแดง เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งสีเหลืองๆครับ มันสิเกิดครับ แต่ว่าปีนี้มันสิมีบ่ ส่วนนี้สิเป็นป่าอีหลอกนะครับ เป็นป่าอีหลอก เห็นอีหลอกบ่ครับ นี่ครับ อีหลอก ลำงามครับ งามๆ อีหลอกนี่ก็บ่ได้เกิดเองนะครับ ก็คือเอามาปลูกครับ เอาหัวมาปลูกไว้ครับ นี่ครับ ต้นอีหลอก ก็หลายอยู่ครับ ก็หลายอยู่ ก็เพราะว่ามันหากินยากแล้วครับ นี่ก็สิเป็นอีหลอกครับ เป็นลำอีหลอก ได้กลิ่นแต่ไสนะครับ กลิ่นหอมไหมครับ หอมเห็ดนะครับ แต่ว่าหาเห็ดทันได้พ้ออยู่ เดี๋ยวไปหาเบิ่งนำกันนะครับเด้อ มันอยู่ไส ให้เบิ่งอีหลอกตัวนี้ครับพี่น้อง ให้เบิ่งตัวนี้ก่อนครับ เบิ่งอีหลอกครับ อีหลอกกับอีลายนะครับ มันสิมีสองอย่างครับ ที่อยู่ในโคกครับ อีหลอกก็คือใบมันสิใหญ่ครับ ใบมันสิบ่สอยครับ ใบมันสิใหญ่จั่งซี้ครับ นี่เพิ่นเอิ้นอีหลอกครับ อีหลอกเป็นลำนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็บ่กินเด้ครับ ก็สิปล่อยไว้ให้มันขยายพันธุ์เติบโตต่อไปครับ มันมีหมากต้นผู้กับต้นแม่ครับ นี่ครับ เป็นหมากครับ นี่ครับ ครับ ก็ดีใจครับที่มันยังมีให้เห็นอยู่ครับ ไปหาเห็ดต่อครับพี่น้อง หาเห็ดต่อครับ ว่ามันสิมีเห็ดบ่ ที่บ่หลายครับ ที่เป็นป่าหม่องนี้ประมาณไร่หนึ่งครับ ประมาณไร่หนึ่งครับ ก็บ่หลายปานใดครับ อันนี้ก็สิปลูกผักหวานนะครับ อันนี้เป็นผักหวานที่ปลูกนะครับ บ่แม่นเกิดเองนะครับ ครับ สูงแล้วครับ ท่วมหัวแล้วครับ ประมาณ 3 ปีครับ ผักหวานนี่ครับ นี่ก็เป็นต้นที่ปลูกได้ประมาณ 3-4 เดือนครับ ครับ ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ นี่เห็นบ่ครับ กำลังสิงามครับ กำลังสิงาม ผมเอาต้นน้อยหน่าครับ ต้นบักเขียบ เป็นพี่เลี้ยงของมันครับ อันนี้เป็นกลอยครับ อันนี้เป็นต้นกลอยนะครับ เคยกินบ่ครับ กลอยครับ นี่ครับ กลอย ยายครับ ลาวมาปลูกไว้ครับ ยายตะกี้ลาวทันได้เสียครับ ลาวสิมาปลูกกลอยไว้ครับ บริเวณนี้เต็มเลยครับ ต้นกลอยครับ หัวกลอยก็หลายเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ เครือกลอยครับ มันสิขึ้นนำต้นไม้ครับ อยู่ใต้นี่ก็สิเป็นหัวครับ เป็นหัวกลอยครับ อันนี้ก็แม่นครับ อันนี้ก็เป็นฮาก เป็นเครือมันครับ อยู่ใต้ดินครับ คือบ่เห็นครับพี่น้อง <laughs> คือทันได้เห็น เดี๋ยวหาเบิ่งนำกันครับ เนี่ยได้กลิ่นแล้วครับ ตรงนี้แฮงครับ กลิ่นตรงนี้แฮง อันนี้ก็เป็นบ่อครับ เป็นบ่อปลาครับ เป็นบ่อปลา ก็ตอนแรกก็เอาปลาช่อนครับ มาอนุบาลมาเลี้ยงไว้ครับ ตอนนี้ก็สิเป็นอ่างบัวแล้วครับ ก็สิเลี้ยงบัวแล้วก็สิปล่อยปลาครับ เป็นปลาหางนกยูงครับ นี่ครับ ครับ มันหลายครับ ก็เลยเอาขยายมาเลี้ยงไว้นี่ครับ อนาคตก็สิเป็นบ่อปลาสวยงามครับ โอ้ พี่น้องเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว พ้อเห็ดแล้วเด้อครับ พ้อเห็ดแล้ว พ้อเห็ดแล้ว แต่ว่ามันสิมีจักดอก โอ้ ให้คนเหยียบครับ นี่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากครับ เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนี่ครับ สิเป็นจั่งซี้ครับ นี่เกิดแล้วครับพี่น้อง เกิดแล้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหมู่ มันสิมีหมู่บ่ครับ มันเกิด มันสิมีหมู่เกิดแล้วครับ ว่ามันได้เกิดดอกเดียวๆ เดียวๆ นี่ต้องค่อยๆ เคลียร์ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ เห็นบ่ครับ พี่น้อง เห็ด ดีใจจังเลยครับ เห็ดเกิดแล้วนี่ อันนี้ก็ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง ก็สิบานได้มื้อกว่าแล้วครับ เพราะว่ามันดอกสิเริ่มโรยแล้วครับ ก็สิบ่กินเด้ครับ สิบ่เก็บครับ สิมาให้เบิ่งซื่อๆ ผมสิบ่เก็บ ผมสิให้มันเป็นเชื้อต่อไป ให้ครับ ให้อีก พอละสองดอก นี่ครับ เจอรุ่นเด็กๆ แล้วครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่กำลังงามเลยครับ ก็เอิ้นตุ๊ปูติปิ ดอกแดงๆ นี่ครับ แดงๆ นี่แกงแซ่บเด้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ทันได้ใหญ่ครับ ทันได้ใหญ่ อากาศก็บ่เปียกเกินไปครับ แล้วก็บ่แห้งเกินไปครับ ก็คืออุณหภูมิของเห็ดก็สิสามารถเกิดได้ครับ มันก็ต้องอาศัยอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นนะครับ ครับ เบิ่งอีกครับพี่น้อง มีอีกบ่ ยังแตกๆ นี่ครับ เป็นแต่มีเห็ดแท้ หาเคลียร์จะเข้านะครับเด้อ ผมเคลียร์เบิ่งก่อน เออ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวค่อยๆ เคลียร์ เดี๋ยวให้เบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นเห็ดบ่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เห็ดแดงครับ นี่ เกิดแล้วครับ เกิดแล้ว เดี๋ยวปิดไปคือครับ บ่กินครับพี่น้อง บ่กิน ทันได้กิน เอ้ย อันนี้คือแตกๆ เป็นแต่มีเห็ดเลยครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ อันนั้น นี่ ดอกที่เห็นตอนแรกครับ นี่ดอกหนึ่ง แต่ว่าอันนี้คือแตกผิดสังเกตครับ เดี๋ยวผมสิค่อยๆ เบิ่งกันเด้อ มันสิมีบ่ โอ้ย พี่น้อง พ้อแล้วครับ พ้ออีกแล้ว เบิ่งดูครับ เบิ่งดูครับ ขออนุญาตเด้อ สิเอามาให้เบิ่ง โอ้ พี่น้องเบิ่งดูครับ จักดอกเนี่ย เบิ่งดู จักดอกเป็นหมู่เลยครับ สามสี่ดอกครับ เบิ่งดูครับ คันเอาไปกิน เอาไปแกงกะสิพอแกงครับ โอ้ย นี่พี่น้อง มันอยู่ดอกหนึ่งครับ มันสน มันหลีนำกันครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อนครับ โอ้ย เหยียบซะเนาะ อยู่ไสเนาะ เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง เบิ่งดูครับ ต้องสังเกตดีเด้อครับ การหาเห็ดนี่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ อีกหนึ่งดอกครับ มันเกิดเป็นหมู่ครับ นี่ครับ เห็ดแดง อันนี้ก็ดอกหนึ่งครับ พี่น้องเห็นบ่ งามบ่ครับพี่น้อง นี่ เกิดเป็นหมู่นำกันนี่ครับ เห็ดแดง ปิดไว้ครับ ปิดไว้ ผมสะออนอันนี้ครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ มันเกิดนำกันครับ นี่ ครับ อู้ หลายแล้วครับ หลายแล้วครับ ดีใจ ดีใจ เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวหาย่างเบิ่งอีกครับ หาย่างเบิ่งอีก ว่ามันสิมีอีกบ่ แนะนำนะครับ ผู้ใดมีป่า มีไม้ ต้นไม้ก็รักษาไว้เด้อครับเด้อ อย่าไปทำลายมันครับ อย่าไปทำลายมัน มันก็จะให้ประโยชน์กับเฮาครับ ให้ความร่มรื่น แล้วก็ให้เป็นแหล่งอาหารให้เฮาครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ผมพ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วครับ พ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง มันเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง โอ้ย กำลังงามเลยครับนี่ กำลังงามเลย โอ้ หลายตัวนี้ไหมครับ เป็นดา เป็นป่า เป็นดงอยู่ครับนี่ครับ เห็ด พอแกงนี่ครับ เอาจริงๆ พอแกงเลยเด้นี่ แต่ว่าผมสิตามหาเห็ดตะไคร้ครับ เพราะว่าผมได้กลิ่นเห็ดครับ ได้กลิ่นเห็ด ได้กลิ่นเห็ดตะไคร้หอมๆ มันต้องอยู่แถวนี้แหละครับ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวผมหาย่างเบิ่งจักคราวก่อนครับ ไปหานำกันครับพี่น้อง กลิ่นหอมแฮงครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ผมพ้อแล้ว ผมพ้อแล้วครับ แต่ว่ามีดอกเดียวครับ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่มันก่อน แต่ย้อนมันหอมนะครับ อยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างโอ่งนี่ครับ เบิ่งให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่โอ่งนะครับ โอ่งเฮือนนี่ครับ <laughs> โอ่งเฮือนผมครับ ให้เบิ่งครับ แทนแทน เกิดอยู่ไส พี่น้อง <laughs> เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ ดูครับ เห็ดตะไคร้เกิดแล้ว นี่ครับ มาดูครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้เกิดแล้ว ดอกเดียวครับ มื้อวานนี่ผมมาย่างเบิ่ง ทันได้เห็นครับ ทันได้เห็น ก็แสดงว่ามันเพิ่งโผล่ดินออกมาครับ มันเพิ่งโผล่ดินออกมา ถามว่าคันเอาไปกินก็ได้บ่ ก็มันก็พอกระเทินนะครับ มันบ่พอสิได้กินนะครับ ก็ผมสิบ่กินครับ ผมสิปล่อยให้มันเป็นเชื้ออีกต่อไป เพราะว่ามันเพิ่งเข้าฤดูฝนครับ ฝนตกเร่งอีกมาอีก เห็ดที่มันเป็น เฮาปล่อยให้มันเฒ่านี่ครับ มันก็สิเป็นเชื้อขยายอีกต่อไปครับ อันนี้คือบ่กินครับ บ่กินครับ ก็สิเก็บไว้ครับ ครับ ดอกใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ ขามันใหญ่คักอีหลีครับพี่น้อง มันคือขาใหญ่ เห็นบ่ครับ อันนี้บ่ได้อยู่ในป่าเด้อครับเด้อ ขอบอกไว้ก่อนว่ามันบ่อยู่ในป่า มันเป็นบ้านสวนเด้อครับผม กล้องมันบ่แพนบ่ซูมครับ เบิ่งก่อน มันเป็นบ้านสวนซื่อๆเด้อครับ ก็คือผมบ่ทำลายป่าครับ ให้มันเป็นป่าเกิดขึ้นครับ อากาศก็สิเย็นสบายครับ บ่ร้อนครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ ยังใดก็คันมักก็ติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวช่วงนี้เห็ดออกแล้วก็สิได้เฮ็ดคลิปหาเห็ดให้พี่น้องให้เบิ่งเรื่อยๆต่อไป สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ คันมักคันชอบก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่ สำหรับมื้อนี้ก็สุขสบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ